หากเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ข้าจะปฏิเสธได้เยี่ยงไร กู ขุนรองปลัดชู แห่งเมืองวิเศษชัยชาญ ผู้เกิดในแผ่นดินอโยธยา กูขอประกาศให้ฟ้าดิน จงรับรู้ว่า ทั้งเลือดเนื้อ ชีวิต จิตวิญญาณของกู จักขอซื่อตรง จงรักภักดีต่อแผ่นดินอโยธยา ไม่มีวันเสื่อมคลายตราบจนชีวิตของกูจักหาไม่
กูอยากจะเห็น มันตายอย่างช้าๆ
เฮ้ยรอได้อยู่แล้วฆ่ามันสิ
ฆ่ามัน